เดี๋ยวก่อนอื่นนะก็ขอให้ช่วยเล่าประวัติการปฏิบัตินิดนึง เรามีการปฏิบัติมายังไง
ตั้งแต่แรกคือไปทำมาหลายที่มาก่อนแล้วค่ะแต่ว่าคือจะเป็นนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ค่ะก็ช่วงก่อนหน้านั้นก็ไปของท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะก็บอกว่าทำแบบไม่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าเอ๊ะ เราทำมานี่ปกติก็ไม่ง่ายเลยเนาะก็แบบคือเหมือนลำบากอะเนาะต้องตื่นแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยตื่นแล้วก็มาทำต้องเพียรต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า ถ้าง่ายๆก็ดีเนาะแบบมันก็ไม่ค่อยลำบากอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือมันก็น่าสนใจเนาะก็ไปฟังของท่านเนี่ยนะคะก็ ช่วงแรกที่ไปแล้วก็กลับมารู้สึกว่าเราก็รู้สึก active มันจิตมันตื่นเนี่ยนะคะ ก็ทำ ก็คือมีสตินะคะดูสติแล้วก็ ดูภายในข้างในความว่างความสว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูความสบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแล้วมันก็รู้สึกว่าแรกๆดูอาจจะแบบว่าไปจ้องมันเกินไป มันก็รู้สึกเกิดอาการเครียดนะคะก็เลยว่าเอ๊ะสงสัยเราทำผิดแล้วนะ มันผิดปกติแล้วมันเครียดเกินอะไรเงี้ย ก็ เลยเปลี่ยนแนวใหม่ก็ทำแบบสบายดีกว่าไม่เอาแล้วมันรู้สึกมันหนักหัวมันเครียดนะคะก็ถามน้องที่เขาทำอยู่เขาบอกว่าพี่อันนี้รู้สึกพี่ต้องถอยออกมานะพี่เครียดเกินละก็เลยทำสบายๆก็คือมันตื่นขึ้นมาก็ ดูลมหายใจอะไรเงี้ยออกไปออกกำลังกายก็เดินเดินแล้วก็รู้สึกของเท้ากระทบอะไรเงี้ย เป็นบางช่วงแล้วก็ค่อยคือแบบ เราก็เคยฟังครูบาอาจารย์ท่านพูดนะเหมือนกับ บัวแม่ลูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง เล็มหญ้าแล้วก็ดูลูกน้อยอะไรเงี้ยเราก็อ๋อ เราก็ค่อยๆแบบ พออะไรเรามีเวลาก็ว่างๆก็ลองทำดูก็เผลอๆก็ดูมันนิดนึงข้างในนะมันสว่างมันโล่งมันสบายโอเค แล้วก็ เราก็ทำอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ย พอเรานึกได้เราก็ไม่มีลมหายใจดูลมหายใจต่ออะไรเงี้ยดูลมอ๋อลมเรายังมีอะไรเงี้ยก็คือทำเงี้ยแล้วก็ค่อยๆฝึกนะคะแล้วก็ฝึกความเย็นของน้ำอะไรเงี้ยจับไปอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ มีวันหนึ่งก็เดินไปเดินซื้อของกับลูกนะคะทำไม เหมือนอะไรเนี้ยทำไมเหมือนตัวเราแบบเอ๊ะเหมือนแผ่นดินไหวหรือเปล่าเราก็งงมันดันสั่นมันสั่นแรกๆมันสั่นแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนมีคลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ตกใจเอ๊ะว่าจะถามคนอื่นถามลูกว่าเอ๊ะมันเขา แผ่นดินไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทำไมมันสั่นแบบเอ๊ะเราก็เห็นเขายืนซื้อของปกติก็ไม่เห็นมีใครเขาอะไรเลยเนาะเอ๊ะไม่ถามดีกว่าอะไรเงี้ยดูไปเรื่อยๆดูซิมันเป็นยังไงก็เห็นมันสั่น คือมันก็สั่นไปเรื่อยๆถี่ขึ้นอะไรเงี้ยสั่นแบบ เหมือนมีคลื่นข้างในเราอะมันเกิดการสั่นสะเทือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่ทราบมันคืออะไรเนาะเฮ้ยมันแล้วร่างกายเราเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อืม
คือก็คือนึกว่าเราสุขภาพไม่ดีหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะมันก็สั่นทั้ง ทุกวันเลยนะคะช่วงระยะนี้นะคะ
อืมอืม อืมอืม
คือมันสั่นอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยทำไมเรานั่งก็มันก็ยังมีสั่นสะเทือนเนาะนั่ง
อืม
หรือไม่ก็เดินอะไรเงี้ย
อืม
จนเช้าจนถึงใกล้นอนก็สั่นก็ปล่อยมันให้มันสั่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรนี่มันเป็นสภาวะหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยว่าเฮ้ยอยากจะสอบถามอาจารย์นะคะว่าไอ้ตัวนี้มันคือสภาวะหรือมันคือร่างกายเรามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะถามหน่อยแล้วก็ไปตรวจร่างกาย ทางการแพทย์เนี่ยเขา เคยไปตรวจไหมฮะ เรามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหมฮะ
อืมเคยตรวจ เออเคยก็มีคือความดันกับไขมันในเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็เราก็ปกตินะคะทานอะไรก็ เราก็ค่อนข้างที่จะดูแต่ก็ยังก็ทานอาหารทานยาไขมันอะไรอยู่อะค่ะกับความดันก็โอเคนะคะมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าคือ
อืม แล้ว เรา
ดิฉันก็อายุประมาณ62แล้วอะค่ะ
ครับครับ
ก็เริ่มก็เกษียณแล้วไม่ได้ทำงานอะไรแล้วค่ะ
เดี๋ยวถามนะก็ไอตัวเนี้ยมันเริ่มเป็นมานานหรือยัง
เพิ่งเป็นมาได้2-3 วันเนี้ยค่ะ
ไอต
เพิ่งเริ่มเป็นเนี่ย
อนที่คุณเป็นเนี่ยคุณรู้สึกตัวดีไหม
รู้สึกค่ะ
รู้สึกตัวแบบทำอะไรก็แบบมีสมาธิอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ทำอะไรก็มีสมาธิ
ค่ะ
ไอตัวนี้เท่าที่ดูนะมันเป็นอาการสมาธิอะเนาะมันก็น่าจะเป็นเรียกว่าตัวปิติเนาะตัวปิติ
ใช่ค่ะ
คุณ
อ๋อค่ะ
คือเนื่องจากคุณปฏิบัติมาใช่ไหมมันก็อาจจะเกิดไอ้กำลังของสมาธิอ่ะมันก็จะแสดงหลากหลายรูปแบบไปแหละนะ บางคนก็อย่างผมเนี่ยมันจะเย็นแถวหน้าอก
อ๋อค่ะ
แล้วเราไปดูมันเนี่ยมันก็จะเราก็จะไปเพ่งเพ่งมันไงไปดูมันอ่ะมันเพลินไงมันเย็นเย็นแถวหน้าอกมันก็เพลิน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผมว่าเพลินอยู่พักหนึ่งไง จนรู้ว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้ไปไหนมันเลยไม่เอาไงพอไม่เอาปุ๊บก็หายไปละไม่เอาละ อย่างคุณเนี่ยคุณจะไปสนใจมันไง
อ๋อ
ไปสนใจมันก็เลยขึ้นให้ดูอยู่บ่อยๆแต่มันเป็นของอาการปิติอะนะปิติ
อ๋อมันเป็นกำลังสมาธิใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สมาธิ สมาธิขั้นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นแถวแถวฌานสองหรือไงเนี่ยเนาะน่าจะฌานสองหรือเปล่า เพราะมันจะมีเหลือปิติสุขเอกคตาไง
อ๋อค่ะ
แต่ว่าแล้วหลังจากไอตัวปิติตัวนี้เกิดนะคุณมีความสุขไหม
ค่ะ ช่วงนี้คือก็ ก่อนหน้านิดนิดนิดนึงอะนะคะซึ่งเราก็ทำอยู่ไปเรื่อยๆนะคะเราก็รู้สึกว่าความทุกข์เราอะลดน้อยลงนะคะ
อืมอืม
คือเหมือนเวลาเรา เจออะไรอย่างเงี้ยบางอย่างบางเรื่องอะไรเราก็จะตัดได้เร็วขึ้น
อืม
เหมือนสภาวะเรา คือเรารู้สึกว่า มันไม่ต้องนั่งสมาธิเราก็เดินเดินอะ
เออใช่ใช่
นั่งสมาธิแล้วมันจะฟุ้งอะค่ะมันนั่งไม่ได้
อืม
เมื่อก่อนนั่งได้นะคะเมื่อก่อนคือเคยมีนั่งสมาธินั่งอะไรนี่ก็นั่งเห็นจนถึงปิติสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ใช่
มันก็นั่งได้แต่พอช่วงหลังเรามาทำมันนั่งไม่ได้ละ
อืม
มันรู้สึกว่าเออมันไม่เที่ยงเนาะเมื่อก่อนทำได้ตอนนี้มันไม่ได้ก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนที่คุณนั่งสมาธิอ่ะคุณกำหนดยังไงครับมีระลึกใช้อะไรเป็นเครื่องระลึกครับ
คือ พุทโธค่ะพุทโธ
อ๋อพุทโธใช่ไหมแล้วระลึกจนพุทโธหายไหมครับพุทโธหายไหม
ค่ะ
หรือว่าพุทโธพุทโธไม่หาย
ค่ะก็เคย ค่ะนะเคยนั่งสมาธิแบบนั่งแล้วก็แบบมันลมหายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ถือว่าได้ดีทีเดียวนะลมหายเนี่ย
ค่ะ
เออ
ก็แต่มันก็เป็นมานานแล้วนะคะแล้วก็มันก็หายไปแล้วบางช่วงก็คือ
อืม
เหมือนอยู่ๆบางทีเราก็ คือพูดกับคนข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะพูดตรงข้ามอะไรเงี้ยนั่นเราก็อยู่รู้สึกว่าเขาจะต้องตอบคำถามตรงเขาจะต้องตอบไอ้คำตัวเนี้ยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ถามเขา
อืม
เออใช่อย่างที่เราคิดจริงๆเขา
อืม
เหมือนเราไปรู้ใจเขาหรืออะไรเราก็ไม่ทราบนะคะแต่
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ก็แล้วไอ้ตัวเนี้ยคุณเขาเรียกว่าคุณรู้รายละเอียดเขาไหมว่าเขาคิดยังไง มีอารมณ์ยังไงคุณเห็นทั้งหมดไหม
คือเราคิดอะว่าเขาจะต้องแบบคือใช่คนนี้หรือคนชื่อบอกอะไรอะไรไอตัวเนี้ยตัวที่เราต้องการตอบเราต้องการว่าโอเคคุณอะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเออใช่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องตอบตรงเนี้ยตอบอันนี้ที่เราก็ไม่รู้เรารู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็งงๆเหมือนกันเนาะเออก็มีความ
อืม อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า เอออันนี้เขาเรียกว่าล่วงรู้นะล่วงรู้เขาเรียกว่าวาระจิตเนาะตัวเนี้ย
มันไม่ได้เป็นบ่อยนะคะมันเป็นบางช่วงที่อยู่
เออมันเป็นโดยบังเอิญแหละเนาะมันของคุณมันแบบเป็นแบบ control ไม่ได้ไง
ๆอ่า
เออ
ค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะ
อย่าง พระบางองค์เนี่ยเขาจะชำนาญเนี่ยเขาสามารถบัง control ได้ จะ control
อ๋อค่ะ
ดูของใครได้หมดเลยนะดูได้หมดเลย
ค่ะเขาก็จะ
เพราะว่าผม อืม
อาจจะกำหนดนิดนึงแล้วก็ได้ใช่ไหมแต่นี่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราคุยคุยกับเขาอยู่แล้วเราแบบ
ใช่ ไปเห็น
รู้เป็นบางส่วนของเขาอะไรเงี้ยว่า
อืม
เขาจะต้อง ชื่อบอกอะไรตรงเนี้ยที่เรากำลังนึกอยู่ว่าเขาจะต้องพูดตรงนี้ออกมา
อ๋อ
แล้วก็คือใช่ เราก็เอ๊ะ มันเหมือนจะว่าเรารู้ของเขาก็ไม่ใช่ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราอาจจะเดาๆก็ได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
คือแต่ว่าบางทีเราก็เอ๊ะเรามันก็ไม่น่าจะเดานะเพราะว่าอยู่ๆเรา อยู่
คือมัน
ในช่วงที่อย่างระหว่างคุยกับเขาอะ
อืม
เหมือนเราเหมือนจิตเราเนี่ยมันนิ่งไปนิดนึงอะแล้วเราก็
อืม
มันคล้ายๆมันมาตอบมันมีคำตอบออกมาให้เราตรงนี้เราก็ไม่เข้าใจตรงนี้นะฮะว่าคืออาจจะเป็นลักษณะว่าเรา
อืมอืมอืม อ๋อ
ไปรู้อะไรข้อตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยรู้ว่าโอเคสมมติเราถามเขาว่าคุณชื่อร้านนี้อะไรเงี้ยเขาบอกใช่
อืมอืม อืม
เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงรู้เขาก็มองหน้าเรา
อืม อันนี้แสดงว่าคุณ
ประมาณ
มีของพวกนี้อยู่ <laughs> มีเขาเรียกว่าเขาเรียกเจโตนะเจโตปริยญาณมันเป็นญาณตัวหนึ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ของไอตัวเนี้ยของผมมาเจอหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อผมเนี่ย
ค่ะ คือ
จะรู้ไอ้ตรงเนี้ย เขารู้ละเอียดท่านรู้ละเอียดด้วยนะ ผมเคยไปปอก
ค่ะ
ไอ้ตรงไปปอกไอ้ตัว แตงโมอ่ะผมปอกแฉลบแล้วท่านยังรู้เลยว่าปอกแฉลบ รู้ถึงขนาดนั้นนะ ซึ่งเราเป็นคนปอกแตงโมใช่ไหมแล้ววันนั้นปอกแตงโมอ่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วมันแฉลบไงมัน ท่านก็เห็นว่าแตงโมปอกแฉลบ
ค่ะ อ๋อท่าน อ๋ออันนี้แสดงว่าคือท่านตรงนั้นท่านมีตรงนี้อยู่ของท่านแล้วใช่ไหมฮะที่ซึ่งท่านสามารถจะรู้ได้
ใช่แล้วท่านมีความชั ใช่รู้หมดฮะรู้หมดว่าใครคิดยังไงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสามารถมองคือไม่ได้แค่มองแบบว่าคุยกันอย่างนี้นะ
อ๋อ
สมมติว่าท่านอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย หรืออยู่วังน้ำเขียวนะท่านอยู่วังน้ำเขียวใช่ไหม ท่านสามารถส่งจิตมาดูผมได้เลยนะว่าผมอยู่ในห้องแบบไหนอะไรเงี้ยท่านอย่างนั้นเลยนะ แล้วจิตผมเป็นยังไงเนี่ยท่านรู้หมดเลยนะท่านตามจิตอ่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อท่านตามจิต
เออตามจิต
ลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออใช่ใช่ว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ผมเจอมาแล้วผมเข้าใจที่คุณพูด
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะก็เลยคิดว่าเออไอของพวกนี้เราก็ไม่ได้สนใจอะนะคะเพราะว่าก็มันอาจจะเป็นของแถมอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออแต่ว่าเราก็ได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วอย่างบางทีบางช่วงที่เราปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย
อืมอืม
คือถ้าเข้มๆอะนะเราก็จะแบบเหมือนกับมันจะมีสมาธิตรงนั้นอะบางช่วงที่สมมติเราเดินจงกรมอยู่อะไรเงี้ยในกรณีที่เราเดินจงกรมอยู่ จิตเราคือกำลังมันเดินเดินอยู่ปุ๊บ ความคิดมันคิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันมีตัวหนึ่งเนี่ยไปตัดความคิดฉับไปเลยแล้วตกใจ
อืม อืม
มันในนั่นเราเอ๊ะ มันตัดไปเลยเนาะมันไม่ให้คิดเลยอ่ะมัน
อืม อืม
หรือว่ามันมีตัวสมาธิอะไปตัดมัน
ใช่มันก็เป็นกำคือมันอย่างตอนเนี้ยมันเป็นกำลังของสมาธิ
ประมาณนั้น
มันยังเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินปัญญาให้คุณนี่แหละแล้วคุณก็จะได้ทั้งบุญทั้งบูเลยคราวเนี้ยคุณจะแจ่มเลย
ค่ะ อ๋อ
เพราะตอนเนี้ยคุณเนี่ยตอนเนี้ยคุณมี
ค่ะ
ตอนเนี้ยคุณมีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าสมบัติเนี่ยก็คือสมากำลังสมาธิ แต่ผมจะเติมตัวปัญญาให้คุณนะถ้าเกิดคุณได้สองตัวปุ๊บนะคุณก็จบแล้วนะ คุณรู้แล้ว
ค่ะ
ได้ทั้งบุญทั้งบูแล้วคราวนี้ รออยู่
เออที่ช่วงแรกที่ฟังของอาจารย์นะรู้สึกเลยว่ามันนอนไม่หลับเลย
เหรอทำไมอ่ะ
มันรู้สึกจิตมันตื่นอ่ะมันตื่นมันเหมือนตื่นว่าเฮ้ย
เออ จะ
เราเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเจอคนที่
เราจะใกล้แล้ว จะใกล้ครบ
ค่ะใช่ เพราะว่าที่เราทำเนี่ย เรามาทางเนี้ยเราบอกว่าเราต้องการพ้นทุกข์อ่ะ
อืมอืม
พอเรามาเจอแบบคนที่พูดแล้วเข้าใจอ่ะ
อืมอืม
มันน้อยมากเลยบางทีเราฟังบางทีฟัง คือพระครูบาอาจารย์เราอ่ะไม่ใช่ว่าท่านไม่เก่งนะท่านเก่ง
อืมอืม
แต่บางครั้งเนี่ย
การสื่อสาร
มันไม่เข้าค่ะใช่
การสื่อสารภาษาอะไรพวกนี้แหละการสื่อสารเป็นเกี่ยวกับภาษานี่แหละ คือคุณนะอินทรีย์เนี่ยมันมีห้าตัวใช่ไหมของคุณนะตอนเนี้ยมาได้สี่แล้วไง มันเหลือตัวเดียวไอ้ตัวมันปัญญานี่แหละตัวสุดท้าย
อ๋อค่ะ
ของคุณเนี่ยครบเลยนะ
ค่ะ
มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิตอนเนี้ยคุณมีสี่ตัวแต่คุณขาดตัวปัญญาตัวเดียว ที่ผมจะใส่ให้คุณตรงเนี้ยคือตัวปัญญาคุณจะครบแล้ว
ค่ะ
ครบแพ็กเกจพอครบแพ็กเกจปุ๊บมันก็
ค่ะ
นะก็จบ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเราเอางี้ดีกว่าเนาะ
ก็
เดี๋ยวเรามาเริ่มนะที่ว่าถามมาเนาะ คำถามก็คือว่าเราเกิดอะไรนะการสั่นสะเทือนใช่ไหม
อ๋อได้ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยคือผมถามหน่อยตัวเนี้ยมันเกิดดับไหมถามก่อน
ค่ะ
คุณเป็นตลอดไหม
ค่ะ มันมีการเกิดดับค่ะมันก็จะแบบขึ้นมาเป็นช่วงค่ะช่วงหนึ่งแล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่
ใช่ ใช่แสด งว่ามันอยู่ในกฎไตรลักษณ์จริงไหม เป็นอนิจจังใช่ไหมแล้วก็ทนได้ยากแล้วก็ไม่มีตัวตนด้วยเพราะว่ามันไม่มีไม่เห็นนะไม่เห็นตัวมันนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมัน
เออใช่ใช่
พอดับปุ๊บมันเป็นความว่าง เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันเป็นไอ้ลักษณะของไอ้อะไรนะ อาการที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไง มันเป็นสภาวะ
มันมาแสดงให้ดูค่ะ
สภาวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้ของพวกเนี้ยเราไม่ต้องสนใจมันก็ได้นะ มันก็เหมือนอารมณ์อื่นๆนะอย่างเช่นเราหิวกินปุ๊บก็อิ่ม
ค่ะ
เนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์ที่มันเรียกว่ามันเป็นกฎไตรลักษณ์อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องสนใจมันหรอกมันขึ้นมาแล้วก็เราก็
ค่ะ ค่ะ
คือสิ่งที่เราจะต้องสนใจ
แล้วก็ปล่อยมัน
สิ่งที่สนใจเนี่ยคือตัวธาตุรู้นะ
อ่า
ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวเขาเรียกว่าวิญญาณขันธ์นะ วิญญาณขันธ์ในฝั่งของนามนะมันขึ้นมาเพราะว่าเรา
ค่ะ
เขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นฝั่งกายแน่นะมันเป็นอาการที่มันขึ้นมานะฮะขึ้นมาแบบเขาเรียกว่าไม่มีที่ตั้งอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นอาการของปิติ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องไอ้นี่นะในการที่จะ จะดำเนินตาม ทางปัญญาต่อไปก็คือว่าคุณจะต้องรู้ว่าอ๋อไอ้ตัวนี้มันเป็นตัว เขาเรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเนี่ยคุณก็คงเรียนมาแล้วนะ
ค่ะ
ฝั่งรูปไม่มีปัญหาหรอกนะมันเป็นธาตุไม่รู้นะก็จะมีพูดถึง
ค่ะ
ส่วนไอ้ฝั่งนามเนี่ยมันก็จะมีสัญญาสังขาร
ค่ะ
เวทนาแล้วก็วิญญาณถูกไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันก็เป็นถ้าจะเทียบแล้วมันก็คือตัว
ค่ะ
มันก็จะมีองค์ประกอบก็คือมันก็จะเป็นสัญญานะว่าจำได้ว่าอ๋อตัวนี้สั่นสะเทือนใช่ไหม แล้วมันก็จะเป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่งอ่ะก็คือสังขาร
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าคุณเกิดรำคาญขึ้นมามันจะเป็นเวทนาถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็คือเวทนาก็คือเฉยๆถูกไหม แต่ถ้าเกิดคุณชอบมันอ่ะมันสนุกดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นฝั่งสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองว่ามันไอ้พวกอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับไตรลักษณ์
ค่ะ
คือมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ
คือผม
ค่ะ
ในคลิปต่างๆผมเนี่ยผมจะสรุปง่ายๆนะให้คนเนี่ยสามารถเดินง่ายๆก็คือมันมีผู้รู้ไม่เดี๋ยวพูดใหม่มันมีธาตุรู้ แล้วก็สิ่งที่ถูกรู้
ค่ะ
ตัววิญญาณขันธ์นะวิญญาณขันธ์รู้ในสิ่งที่มันรับรู้นะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีธาตุตัวหนึ่งที่มันอยู่เฉยๆอ่ะมันไม่ได้ไปสุขไปทุกข์อะไรเขาอะนะเขาเรียกว่าธาตุรู้
ค่ะ
สิ่งที่คุณจะหานะก็คือสิ่งที่คุณจะต้องสังเกตนะก็คือธาตุรู้
ค่ะ ถ้ารู้ค่ะ
ธาตุรู้ไอ้สิ่งที่คุณเห็นเนี่ย ตัวนั้นเขาเรียกว่าวิญญาณขันธ์ นะวิญญาณขันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเพราะยังไงเนี่ยมันเกิดดับอยู่แล้วแหละ
อ๋อค่ะ
นะคุณจะไปบังคับจะอะไรมันนะมันก็เกิดดับอ่ะนะ พอมีเหตุปัจจัยปุ๊บนะฮะเกิดสมาธิมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ไม่ต้องสนใจมัน
ค่ะ
เพราะยิ่งสนใจเนี่ยมันก็จะเกิดให้เห็นอยู่เรื่อยๆไงเราก็ไม่ต้องสนใจ
อืม
เราไปสนใจธาตุรู้ดีกว่า
ค่ะ
เพราะธาตุรู้เนี่ยเป็นธาตุไม่เกิดไม่ดับเพราะคุณอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะเดี๋ยวตัวนั้นจะว่างหมดเลย คือเราไม่สนใจไง คือตอนนี้เราหาที่อยู่ใหม่ไม่ได้ก็คือไอ้ธาตุรู้นี่แหละ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามาอยู่นะมาอยู่ที่ธาตุรู้ได้นะ ฮะมันก็จะจบ ก็คือตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่เกิดอีกเลยอ่ะ นะเพราะเราเข้าใจว่าอ๋อตัวนี้มันขึ้นอยู่กับกฎไตรลักษณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้เราไม่สนใจ
อ๋อ
นะเราขออยู่ที่ธาตุรู้เพราะว่าคุณยังอยู่แต่ธาตุรู้ไม่เป็นไง
ค่ะ
คุณก็เลยหมุนติ้วไปกับมันนะมันกระเทือนแล้วก็กระเทือนไปด้วยอย่างเงี้ย นะมันยึดคือมันเป็นความเป็นตัวตนน่ะเรามีความเป็นตัวตนอยู่
อ๋อค่ะ
เป็นเขาเรียกว่ารู้
อ๋อค่ะ
เขาเรียกรู้เขาเรียกว่ารู้นอกผมเรียกว่ารู้นอกแล้วกัน รู้นอกก็คือรู้ที่ชาวบ้านเขารู้กันนะ
ค่ะ
ที่คุณเห็นเนี่ยเขาเรียกว่ารู้นอกไอ้รู้ในเนี่ยคือรู้ที่ธาตุรู้
ค่ะ
คุณต้องถอยมาอยู่ไอ้ตรงธาตุรู้ตัวเนี้ย ไอ้ธาตุรู้นี่มันรู้ยังไงคือตอนที่มันกระทบมันก็รู้นะฮะที่ว่ามันกระเทือนเราก็รู้ตอนมันหายไปเราก็รู้ธาตุรู้มันจะรู้อย่างเงี้ยมันรู้ตลอด และการรู้ของมันเนี่ยการรู้ของมันเนี่ยคุณลองสังเกตดูมันจะมีธาตุตัวหนึ่งอะที่มันเป็น
อ๋อค่ะค่ะ
background เนาะ มันจะรู้ตลอด ตอนที่ว่าคุณกระเทือนอะคุณก็รู้ตอนไม่กระเทือนคุณก็รู้ไอ้ตัวนี้มันจะยืนหนึ่งนะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ถูกไหมให้สังเกตตัวนี้
อืมถูกค่ะถูก
ให้สังเกตตัวนี้เพราะว่าคุณอยู่ตัวนี้ยังไม่เป็นไงมันก็เลยไปยุ่งกับไอ้ตัวสิ่งกระทบแล้วเกิดความสงสัยด้วยเพราะคุณถามผมมาเนี่ยคุณเกิดความสงสัยไง
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจว่ามันเป็นไตรลักษณ์เอ้ยกูไม่สนใจมึงแล้วมันเป็นไตรลักษณ์นะเดี๋ยวมันก็หายนะกูไม่สนใจหรอก
ค่ะใช่ค่ะ อืม
มันก็จะถอยมาอยู่ที่ธาตุรู้ได้
ค่ะ
คนเราเนี่ยไปติดไอ้ตรงนี้แหละพอมันเกิดอาการอะไรขึ้นมามันจะสงสัยไง มันจะเกิดความสงสัยมันเกิดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเย็นบางคนก็เกิดความเย็นบางคนก็เกิดความร้อนบางคนก็เกิดการกระเทือนบางคนก็เกิดแสงเกิดสีไอ้พวกนี้เป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดเลยไม่ต้องสนใจมันก็ยังได้
อ๋อไม่ต้องสนใจค่ะ
เพราะว่าไอ้ตัวมันมีตัวหนึ่งอะนะที่อริยบุคคลขั้นต้นที่เขาติดกันนะที่มันข้ามไม่ได้ก็คือวิจิกิจฉา คุณรู้จักวิจิกิจฉาไหม
ลังเลสงสัย
ถูกไหม
ลังเลสงสัยค่ะ
คุณเรียนมาคุณต้องรู้แหละ
ค่ะ
คือไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวเครื่องกั้นที่ไม่ให้คุณเป็นอริยบุคคลขั้นต้นไง เข้าใจไหมเพราะคุณสงสัยมาถามผมเนี่ยมันติดตรงนี้อยู่ แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าอ๋อมันเป็นอาการสงสัยก็จะจบเลย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันจะกระเทือนจะมีแสงสีอะไรคุณไม่สนใจไง
ไม่ค่ะ
ไม่สงสัยไม่สงสัยเพราะว่ามันเห็นแล้วไงว่าอ๋อมันเป็นขึ้นอยู่กับไตรลักษณ์ แล้วเราก็เห็นตัวสงสัยด้วยอ๋อมันสงสัยจะมาถามอ่ะเห็นอีก เราก็สักแต่ว่าสักแต่ว่าสงสัยอย่างเงี้ยนะมันก็จะไม่ต้องหาคำตอบไง
ค่ะ
คือไอการปฏิบัติเนี่ยคือไม่ต้องไปหาคำตอบคือเรารู้ไปเรื่อยๆไงรู้ไปเรื่อยๆคือมันมีอะไรเราก็รู้ไอ้ตัวเนี้ยคือธาตุรู้ เพราะไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันรู้ทั้งฝั่งเกิดฝั่งดับไง
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ
ฝั่งเกิดฝั่งดับคือไอ้ตัวมันสะเทือนเราก็รู้นะฮะมันไม่สะเทือนเราก็รู้เรารู้ไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยธาตุรู้มันประกบอยู่ด้านหลังอย่างเงี้ย พอธาตุรู้มันเป็นเนื่องจากว่าไอ้ตัวพวกที่มันพลิ้วไหวพวกเนี้ยมันทำให้เรางง มันก็เลยไม่เห็นไอ้ธาตุที่มันอยู่ข้างหลังอะ ที่มันเป็นธาตุว่างๆที่จริงธาตุว่างๆก็ทำงานอยู่ตลอดนะ แต่ด้วยความที่ว่ามันเจอไอ้พวกเนี้ยนะมันเป็นตัวล่อให้คุณแบบ
ค่ะ ค่ะมันก็เลยมาสกัดเอาไว้
มันมาให้คุณไม่เห็นในธาตุตัวนี้ไงมันบังคุณอะ แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยพวกนี้ไปนะไม่สนใจนะแล้วก็อยู่รู้จะเป็นยังไงก็เราก็รู้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็หายหมด
ค่ะ
ผมอยู่ไม่ได้เพราะว่าไอ้ธาตุรู้มันเป็นธาตุที่เขารู้ไงเป็นธาตุว่างๆอ่ะไอ้ว่างๆเนี่ยพวกนี้มันไม่เป็นบรรจุในธาตุที่ว่างไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้มันก็หาย
ค่ะ
คุณถอยมาอยู่ตรงธาตุนี้แล้วคุณจะรู้ว่าโอ๊ยมันหายไปแล้วเนี่ย เป็นการแก้ไปในตัว
อืมค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
คือ คนยังถอยมาไม่สุดไง คุณยังถอยมาไม่สุด
อ๋อ
ถ้าคุณคือคุณแบบไปยุ่งกับไอ้สิ่งที่ถูกรู้ด้วยความสงสัยไง ความสงสัยคุณสงสัยอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันนะอย่างกรณีเนี่ยนะมันมีโคใช่ไหมฮะ มีโคเนี่ยแล้วมันก็เรียกว่ามันถ่ายมูลแล้วก็ทิ้งร่องรอยของไอ้ตัวรอยเท้ามันไว้ แล้วมันก็เดินหายไปไหนเงี้ย คนทั่วไปเนี่ยมันจะมาสงสัยไง มันจะมาดูรอยเท้าโคเอ๊ะไอโคตัวนี้มันเป็นเพศชายเอ้ยมัน <laughs> เป็นวัวตัวผู้วัวตัวเมียเนี่ยมันจะสังเกตรอยเท้าอย่างเงี้ย คือมันสงสัยไงมันสงสัยว่าเอ๊ะนี่มูลมันเนี่ยเอ๊ะมันมูลมันใหญ่ดีนะแต่จะเป็นโคตัวใหญ่อะไรเงี้ยมันสงสัยอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้พวกนี้นะคุณทิ้งมันไปเลย คุณไม่ต้องไปดูหรอกว่าไอ้รอยเท้ามันจะใหญ่จะเล็กเป็นกีบเล็กกีบใหญ่วัวตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ยไม่ต้องสงสัยมัน
ค่ะ
นะก็คือหารอยเท้าตรงเนี้ยเพราะมันจะใกล้ตัวเจอตัวมันแล้วไง
ค่ะ ค่ะก็ให้ค่ะ
มันก็เดินหาดิ รอยมันอยู่ตรงไหนเดินมาทางไหนคุณก็หาแล้วก็จะเจอนะก็คือไอ้ธาตุรู้นี่แหละหาธาตุรู้ธาตุรู้ผมเปรียบเสมือนโคไงพอคุณเจอธาตุรู้ปุ๊บอ๋ออยู่ตรงนี้เองแล้วคุณจะอยู่ตรงนี้ก็จับไอ้ตัวโคคุณจับตัวมันได้แล้ว
ค่ะ
ตอนแรกคุณจับมันไม่ได้ปกติไปสนใจไอ้พวกนี้ใช่ไหมที่มันปล่อยออกมาเนี่ยไอ้ที่ว่าไอ้การกระเทือนกันแล้วคุณไปสงสัยพวกนี้ก็คือการเห็นรอยเท้าโคนั่นเองเนี่ยประมาณเนี้ย
อืมค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อืม
ค่ะอ๋อใช่อันนี้ใช่เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราไปมัวสงสัยไอ้ตรงนี้เนาะมันก็เลยเหมือนกันเราไปหยุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองข้ามไอ้ตัวรู้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม คือคุณยังไม่เจอรู้ตัวในไงไอ้รู้ที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นรู้ตัวนอก
ก็
มันเป็นวิญญาณขันธ์นะเป็นรู้ตัวนอก นะเดี๋ยวคุณลองดูคลิปที่ผมจะออกไปเนี่ยเองเนี่ยนะคลิปน่าจะ
ค่ะ
episode 54แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยพอดีเขา
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
สงสัยวิญญาณขันธ์พอดีเลยแล้วเขามาจุดประกายผมอธิบายธาตุรู้กับวิญญาณขันธ์มาอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณไปดูซ้ำอีกทีคุณจะเข้าใจ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะ
คุณจะรู้ว่าอ๋อธาตุรู้อยู่ตรงนี้วิญญาณขันธ์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีแผนภาพไปด้วยนะเนี่ย แผนภาพให้ดูอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
จะได้เข้าใจ
ดีค่ะเพราะ ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
แล้วหายสงสัยยัง
ค่ะ ชัดเจนแล้วค่ะค่ะพอรู้แล้วว่าเราติดตรงไหนค่ะค่ะ
อ้าว แล้วหาธาตุรู้ได้ไหมต้องถามกันหาธาตุรู้ได้ยัง ธาตุรู้อยู่ตรงไหน
ถ้ารู้ก็คือ ตรงมันไม่มีอยู่ตรงไหนอ่ะมันคืออย่างสมมติว่าเราจับอะไรเนี่ยถ้ารู้มันก็มันไปรับรู้ตรงนั้น
อืมอืม
เหมือนเราปวดท้องก็รู้อ๋อมันปวดท้องอะไรเงี้ย
ปวดท้อง
ถ้ารู้มันบอกเราก่อนละว่าเราปวดอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นตัวรู้ที่อยู่ในตัวเราอ
อืมอืม
ยู่ในข้างในเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมรู้ที่มันจะเป็น
คือสามารถที่จะรู้ได้ตลอดค่ะ
ถ้าเกิดเรารู้ธาตุรู้แล้วเนี่ยธาตุรู้จะเป็นธาตุว่างๆนะ ดังนั้นเนี่ย
ใช่มัน
ผมขอบอกเทคนิคของคุณเทคนิคให้คุณนะ ถ้ามันอะไรที่มันเกินจากความว่างนะมันไม่ใช่นะมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดถูกไหมเพราะธาตุรู้มันเป็นธาตุว่างธาตุพุทธะธาตุผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ของเขาคือรู้และคุณสมบัติของมันคือว่าง ดังนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่มันเกิดจากธาตุรู้นะสมมุติว่าอนาคตคุณอาจจะไม่เกิดการกระเทือนนะเกิดไม่ได้เกิดอย่างเงี้ยอาจจะเกิดอาการปีติอะไรพวกเนี้ย คุณสนใจพวกนี้ไหมตอบตกลงอ่ะ
ค่ะ
คุณจะสนใจอีกไหม
ไม่สนไม่ต้องสนใจมัน
ไม่สนใจเพราะว่ามันจะเกิดแสงสีอะไรคุณไม่ต้องสนใจแล้วเพราะพวกนี้มันจะทำให้คุณสงสัย
คือ ค่ะ มันจะทำให้เราติดอยู่ตรงนั้นค่ะ
นะ คุณก็รู้ว่ามันสงสัย
ค่ะให้เราดู
มันจะติด
ข้ามต่อค่ะ
คุณหาตัวโคให้เจอนะอย่าไปสนใจไอ้มูลโคหรือรอยเท้าโคมันจะเล็กจะใหญ่ไม่ต้องสนใจ หาโคให้เจอดูรอยมันว่ารอยไปทางไหนแล้วหาเจอแล้วจับตัวมันปุ๊บจับธาตุรู้ได้จบนะ
อ๋อค่ะ อืม
หลักคือจับธาตุรู้ให้เจอเนี่ยตัวปัญญาเนี่ยถึงจะให้คุณเนี่ยคือตรงนี้แหละ
ค่ะ อ๋อค่ะเข้าใจค่ะว่าเราจะต้องดูตัวรู้
เข้าใจ
ต้องจับตัวรู้ให้ได้อย่างเงี้ยนะคะ
ตัวรู้ตัวธาตุรู้ตัวในนะที่ว่าเป็นว่างๆนะ
ถ้าเราเห็นความว่างนี่ก็คือยังไม่ใช่ธาตุรู้ใช่ไหมคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับคุณรู้ไหม คืออย่างนี้นะไอตัวว่าง
อันนั้นคือเรา
คือตัวว่างเนี่ยมันมีสองแบบนะ มันมีอาการว่างนะ
อ่าใช่
อาการว่างมันก็คือวิญญาณขันธ์นะมันมีอาการว่างก็คือวิญญาณขันธ์
อาการว่างกับ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่ามันว่างอยู่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยธาตุรู้ นะมันซ้อนกันอยู่นะ เพราะจังหวะเนี่ยผมพูดนะเสียงกระทบหูคุณคุณรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีตัวว่างอยู่อะว่างตัวเนี้ยก็จะมีว่างที่มันไปดูว่างอีกทีเนี่ยคือธาตุรู้ที่ไปดูว่าง นะก็เคยตัวหน้าเนี่ยมันคืออาการว่างไงไอ้ตัวหลังเนี่ยคือธาตุรู้ถูกไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัววิญญาณขันธ์เนี่ยมันก็หลอกเราได้เหมือนกันนะ วิญญาณขันธ์แบบว่างก็มีนะดังนั้นคุณต้องรู้ไง
ค่ะ
รู้ว่าอ๋อนี่มันเป็นรู้แบบว่างๆอะไรเงี้ยนะ เนี่ยมันมีซ้อนกันอยู่
มันมีซ้อนกันอ๋อค่ะ
คุณต้องสนใจไอ้ตัวรู้ตัวในที่ว่ามันรู้ความว่างอีกทีหนึ่งตัวเนี้ย
อ๋อตัวรู้ที่มันรู้ความว่างใช่ไหมคะ
นั่นแหละเพราะว่าผมตะกี้ถามผมว่าว่างเนี่ย มันใช่ธาตุรู้ไหมผมก็ต้องบอกไงว่า มันอาจจะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้ นะถ้าเกิดคุณไปรู้แบบวิญญาณขันธ์นะ เพราะวิญญาณขันธ์ก็เป็นความว่างได้เหมือนกันที่ว่าเขาทำสมาธิเขาว่างกันอ่ะไอ้ตัวนั้นเป็นวิญญาณขันธ์นะ
ใช่
คือสังเกตยังไงไอ้ตัวว่างตัวเนี้ยมันจะเกิดดับ พอเราคิดปุ๊บมันก็ไม่ว่างอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้ว่างแบบเนี้ยมันว่างเกิดดับแต่มันจะมีธาตุรู้รู้อยู่ว่าอ๋อมันมีว่างเกิดดับอย่างเงี้ย และตัวไอ้ตัว
ถ้ามันมีการเกิดดับนี่คือมัน
ใช่ทั้งหมดเลย
คือตัวว่าง
ทั้งหมดเลยมันเป็นวิญญาณขันธ์ทั้งหมดเลยตีว่าเป็นวิญญาณขันธ์ทั้งหมด
ค่ะ
นะก็สาธุเนาะก็น่าจะเอวังเนาะ
อ๋อ ที่ว่าเมื่อหลายปีก่อนเคยมีอาการอย่างเงี้ยค่ะอยู่ๆมันว่างคือสมองมันโปร่งเบาว่าง
เออ เออเออ
ว่างเป็นอาทิตย์เลยว่าง
เออเป็นอาทิตย์เลยเหรอ
เราก็งงเลยว่าง
เออ
ว่างแบบว่างแบบเหมือนมันท้องฟ้ามันโล่งโปร่งมองไปนี่มันว่างหมดเลยมันคือเราก็ไม่เข้าใจมันว่าง
เออเออเออ เออทำไม ทำไมเราไม่อยู่อย่างนั้นน่ะ ทำไมอยู่อย่างนั้นไปเลยอ่ะ ก็แสดงว่าของคุณเนี่ยเป็นอาการว่างถูกป่ะถ้าเป็นอาการว่างเนี่ยมัน
ก็ไม่ ใช่ก็น่านะก็คือเรายังสงสัยตรงนี้ไงว่าไอ้นั่นสงสัยจะเป็นอาการไม่ใช่ตัวรู้คือมันคืออาการว่างของเรา
อืม ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ถ้าเกิดธาตุรู้มันจะเข้าทีเดียวแล้วจบเลย คือถ้าเกิดคนบรรลุโสดาบันขั้นโสดาปัตติผลเนี่ยมันจะว่างแล้วเข้าแล้วเข้าเลยอ่ะไม่ออกแล้ว
อ๋อ
นะไม่ขอ
อันนี้แสดงว่าไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะ
ไม่ใช่อาการว่างที่คุณพูดเนี่ยมันเป็นอาการของสมาธิ
อ๋อค่ะ
การสมาธิอาการสมาธิมันดึกมันเสื่อมได้ไงแต่ไอตัวธาตุรู้เนี่ยไม่เสื่อม
ไม่เสื่อม
คุณเข้าได้ครั้งเดียวอ่ะคุณรู้จักเช็ควาล์วไหม คือเช็ควาล์วมันจะให้น้ำไหลได้ทางเดียว ตอนระบบประปา คนที่บรรลุธรรมมันจะเป็นอย่างเงี้ย น้ำที่ไหลไปแล้วเนี่ยมันจะย้อนกลับมาไม่ได้แล้วไง
มันไม่ย้อนกลับมาอ๋อมันไหลออกไป
เนี่ย มันไหลทีเดียวไหลไปทางเดียวไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโสดาบันเนี่ยเขาจะไม่ถอยกลับมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันจะเดินมันจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว นะ มันจะมีเพราะฉะนั้นมันถึงพระพุทธเจ้าท่านถึงทำนายไงว่ามีการเกิดเนี่ย7 ชาติไงเพราะว่ามันไม่ถอยกลับมาแล้วไงมันจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะ
เลยค่ะค่ะสาธุเลยค่ะ
เดี๋ยว
ยังไงจะไปต่อทำต่อไปเลยค่ะ
อย่าพยายาม
สภาวะใหม่
อย่าไปปฏิบัตินะให้สังเกตอย่างเดียวนะ ผมจะไม่พูดคำว่าปฏิบัติผมจะใช้ว่าสังเกตนะให้สังเกตธาตุรู้นะ
อ๋อใช่
อย่าไปอยู่กับสิ่งที่ถูกรู้ อย่าไปสนใจสิ่งที่ถูกรู้นะสิ่งที่ถูกรู้มันไตรลักษณ์ยังไงก็ดับนะ นะเนี่ยสังเกตดู
ใช่ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ